ร้อยรัก รวมใจ สานสายใยมุทิตาจิต คุณครูอมราพร ปวบุตร คุณครูนงลักษณ์ พลศรี วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานี คุณครูอมราพร ปวบุตร เกิดวันที่ 1 พฤษภาคม 2506 อายุ 60 ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร อายุราชการ 36 ปี เป็นบุตรคนที่หนึ่ง มีบุตรธิดาจำนวน1คน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาโรงเรียนบูรณศึกษา ระดับป.7 กรุงเทพมหานคร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสตรีวิทยา มศ.5 กรุงเทพมหานคร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี ปวท.บัญชี กรุงเทพมหานคร ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กรุงเทพมหานคร ปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุรับราชการวันที่ 20 กรกฎาคม 2530 ตำแหน่งครู2 ศูนย์ฝึกวิชาชีพ หลวงประธานราชนิกร วันที่ 23 พฤษภาคม 2533 ครู2 โรงเรียนสารพัดช่างอุบลราชธานี วันที่ 10 ตุลาคม 2533 อาจารย์ 1 ระดับ 3 วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี วันที่ 1 ตุลาคม 2537 อาจารย์ 1 ระดับ 4 วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี พฤษภาคม 2540 อาจารย์ 1 ระดับ 5 วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี วันที่ 10 มีนาคม 2547 อาจารย์ 2 วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี วันที่ 31 มีนาคม 2551 ครู คศ3 วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี จนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช. เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2557 ผลงานที่ได้รับ 1. ได้รับเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2551 2. ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีการศึกษา 2560 3. ได้รับเกียรติบัตรครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีการศึกษา 2561 4. ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีการศึกษา 2562 5. ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีการศึกษา 2563 6. ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีการศึกษา 2564 และอื่นๆอีกมากมาย คติในการทำงานของคุณครูอมราพร ปวบุตร
คติในการทำงานนะคะ การทำงานไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะคะ เราก็ต้องหาทางออกหรือแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราถือระเบียบเป็นหลักนะคะ ระเบียบเนี่ยมีไว้ปฏิบัติ แต่อย่าให้มันเป็นข้อจำกัดในการทำงานนะคะ ฝากทุกคนไว้นะคะ
คติในการดำเนินชีวิต
สำหรับคติในการดำเนินชีวิตนะคะ ครูก็จะทำทุกวันอย่างมีความสุขค่ะ ก็คือ ทำทุกวันให้มันเป็นวันสุดท้าย เหมือนกับ เราจะมีชีวิตอยู่วันสุดท้ายนะคะ แล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะคะ หรือ การจัดการเรียนการสอนตลอด 36 ปีนะคะ ครูมีความสุขในทุกวันค่ะ
ฝากไว้จากใจคุณครูอมราพร ปวบุตรค่ะ
สำหรับสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือ ความรักจะมาพร้อมการให้เสมอนะคะ ถ้าเรารักใครแล้ว รักกันในองค์กรแล้วนะคะ ก็จะให้อย่างไม่ลำบากใจ เต็มใจที่จะให้ แล้วก็มีความสุข นะคะ ในการให้เสมอ ค่ะสำหรับครูก็อยากฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูนงลักษณ์พลศรีเกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2506 อายุ 60 ปี อายุราชการ 40 ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร มีพี่น้องจำนวน 4 คน คุณครูเป็นบุตรคนที่ 1 คู่สมรส นายสิทธิพรพลศรี มีบุตรธิดา 2 คน ดังนี้ 1. นายพงษ์พัฒน์พลศรี และ 2. นายพุทธิพงษ์พลศรี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสมานพิทากร นนทบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนชลประทานวิทยา จังหวัดนนทบุรี มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ระดับปริญญาโท สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2526 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี 1 วิทยาลัยเกษตรกรรมระนอง วันที่ 1 ธันวาคม 2530 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี 2 งานตรวจแนะนำการพัสดุกองคลัง กรมอาชีวศึกษา วันที่ 1 ตุลาคม 2537 อาจารย์ 1 ระดับ 4 ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมยโสธร วันที่ 1 เมษายน 2553 ครูชำนาญการ วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี และวันที่ 29 กันยายน 2554 ครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2551 ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ผลงานวิชาการเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เรื่องรายงานการศึกษาผลการใช้เอกสารประกอบการเรียนรู้ วิชาบัญชีฟาร์ม ประเภทวิชาอุตสาหกรรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แผนกวิชาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธร 2. วิทยานิพนธ์ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พ.ศ. 2550 เรื่อง การศึกษาสภาพและปัญหาในการดำเนินโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. รางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2566 คติในการทำงานของคุณครูนงลักษณ์พลศรี
คติ ในการทำงานของครูนะคะ ขอฝากน้องๆไว้ ข้อแรกเลย ซื่อสัตย์ นะคะ ฝากน้องๆไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพใด ความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง ต่อเพื่อน ต่อทุกๆคนเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ นอกจากซื่อสัตย์แล้วก็ สุจริต นะคะ ขยันและอดทน นะทั้งขยันและอดทนเนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่า บางครั้ง ถ้าเรา ขี้เกียจ นะคะ เราก็หยุดพักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาใหม่ ต้องขยัน ต้องขยัน ต้องขยันนะคะ ขยันแล้วก็ต้องอดทนด้วย ถ้าความขยันของเรามันไม่สำเร็จ เราก็เอาอีก ทำใหม่อีกนะคะ ขยันแล้วก็อดทนค่ะ
คติในการดำเนินชีวิต
คติในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอเป็นร่ำรวย ไม่ติดเตียงและบรรลุธรรม อันนี้ก็จะเป็น3ประเด็นที่ ถือว่าเป็นหลักชัย ในการดำเนินชีวิตเลยนะคะ เราตั้งจุดมุ่งหมายเอาไว้ นะ อย่างแรกก็คือทำยังไงเราจะร่ำรวย ก็ต้องประหยัดสิคะ นะ ถึงจะร่ำรวยได้แต่ว่าความร่ำรวยเราไม่ได้มีเงินเป็นร้อยล้าน ขอให้เราพอเพียงนะ เราก็จะรู้สึกว่าเราร่ำรวยแล้ว นะ ตัวที่2ก็คือบรรลุธรรม นะคะ อย่างน้อยเราก็จะมี พระรัตนตรัยนะเป็นหลักในการดำเนินชีวิต นะคะ เพื่อให้ชีวิตเรามีหลักยึดนะคะ ไม่เคว้งคว้างในชีวิตนะคะ ก็ ไม่ถึงกับว่าต้อง บรรลุธรรมขวาจัดนะคะ แต่ก็มีหลักศาสนา มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตค่ะ นะคะ สุดท้ายไม่ติดเตียงนะ จากประสบการณ์ชีวิตที่เคยป่วยหนักนะ เป็นตายเท่ากันนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ หายแล้วสดชื่นสดชื่นเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ก็จะต้องมีหลักในการดำเนินชีวิตก็คือ ต้องไม่เป็นซ้ำต้องไม่ติดเตียงนะคะต้องไม่เป็นภาระให้ลูกหลานหรือคนหรือ ต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลนอนติดเตียงอะไรอย่างนี้ไม่นะคะเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะไม่เป็นคนติดเตียงค่ะ
ฝากไว้จากใจคุณครูนงลักษณ์พลศรีค่ะ
ทำหน้าที่ ให้เต็มกำลังความสามารถทุ่มเทให้มากที่สุด แต่อย่าลืมดูแลตัวเองสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าชำรุดไปแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ต่อให้มีก็ไม่มีทางเป็นเหมือนเดิม อย่าชะล่าใจว่าเราแข็งแรงไม่เป็นอะไรง่ายๆฝากไว้ค่ะจากคุณครูนงลักษณ์พลศรี
จำได้ค่ะวันแรกที่มาถึงวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีนะคะก็คือความสวยงามของวิทยาลัยค่ะต้นไม้เขียวแล้วก็พี่ๆน่ารักนะคะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอาคารเนี่ยเป็นอาคารไม้นะคะก็จะมีพี่ๆนั่งอยู่ที่หน้าอาคารเป็นม้าหินอ่อนนะคะพอลงรถสำล้อปุ๊บเนี่ยพี่เขาก็จะถามเลยว่าน้องมารายงานตัวเหรอนะคะเขาก็จะพาไปรายงานตัวไปพาไปพบท่านผู้อำนวยการนะคะเป็นความประทับใจที่ ตลอด 36 ปีของการทำงานเลยค่ะ
วันแรกที่มาที่นี่นะคะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่า ขอมาช่วยราชการจากจังหวัดยโสธรมาที่จังหวัดอุบล แต่ก็มีความรู้สึกว่า อบอุ่นเพราะว่ามีต้นไม้เยอะแล้วก็มีสนามหญ้าสีเขียวก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่น่าอยู่มาก นะคะแล้วก็มาพบกับท่านผู้อำนวยการนะคะท่านสมัยนั้นเป็นท่านผอ.อำนวยค่ะ ก็รู้สึกว่า ท่านน่ารักมากแล้วก็ ต้อนรับอบอุ่นรวมทั้งพี่ๆที่อยู่ที่นี่ด้วยก็ต้อนรับอบอุ่นมากค่ะ
Wow.
ความประทับใจเหรอคะ ที่นี่นะคะ มีการทำงานแบบ เป็นทีมค่ะนะคะทุกคนช่วยกันทำงานไม่ว่าจะ ส่ง รางวัลพระราชทานหรือประเมินภายนอกนะคะทุกคน ไม่นิ่งดูดายนะคะมาทำงานร่วมกันนะคะเราสนุกไปกับงานนะคะไม่มีวันไหนเลยนะคะที่ไม่อยากมาทำงานนะคะไม่มีวันไหนเลยที่นอนอยู่บ้านดีกว่านะคะไม่มาทำงานดีกว่านะคะที่นี่เราทำงานแบบพี่น้องนะคะมีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันนะคะรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะคือสิ่งที่ประทับใจ
ความประทับใจนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็ มีความรู้สึกว่าอบอุ่นเป็นครอบครัว นะคะเป็นครอบครัวใหญ่ที่ทุกคนให้ความเอื้อเฟื้อ ดูแลกันอย่างดีถามความทุกข์ความสุขนะก็มีความสุขที่ได้มาทำงานแล้วก็ไม่เบื่อที่จะทำนู่นทำนี่มีกิจกรรมอะไรที่ผอ.สั่งให้ทำก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะร่วมกันทำทุกคนโดยเฉพาะแผนกบัญชีนะคะก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากค่ะ
ความภูมิใจนะคะเป็นครูก็ภูมิใจที่สุดเลยก็คือเด็กๆนะคะประสบผลสำเร็จนะคะสอบบรรจุได้ทำงานดีๆนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่า เวลาเรา บอกอะไรหรือสอนอะไรไปนะคะเขาได้นำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันแล้วก็ในหน้าที่การงานค่ะเป็นครูก็ภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะความภูมิใจก็คือ พอเห็น ลูกๆนักเรียนที่จบออกไปได้งานทำหรือว่าได้ที่เรียนต่อนะเรียนต่อมหาลัยหรือเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจนะคะทุกปี เด็กๆเขาก็กลับมาไหว้ครูอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า ชีวิตเรามีค่ามากเลยที่ได้สั่งสอนศิษย์สั่งสอนเด็กๆให้เขาเป็นผู้ใหญ่เป็นคนดีในสังคมค่ะ
แพลนหลังเกษียณแน่ๆก็คือคงเที่ยวค่ะ นะคะแต่ว่านะคะก็วิชาชีพเรานะคะไม่หยุดในการทำงานนะคะก็เปิดสำนักงานบัญชีค่ะทำธุรกิจที่เป็นตัวตนของเราจริงๆเป็นอาชีพของเราจริงๆค่ะ
หลังจากเกษียณแล้วนะคะก็คงจะ สบายๆนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำเลย ก็คิดว่าคงจะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนว่า ชีวิตต้องเดินต่อไปนะคะไม่หยุดนิ่งแน่นอน ค่ะก็ จะทำทุกๆวันให้มีความสุขเหมือนเดิมค่ะแต่ก็เป็นในรูปแบบของชาวเกษียณค่ะของชาวที่เป็น คนไม่มีงานทำแล้ว แต่ก็มีงานแต่ก็คิดว่าน่าจะมีงานให้ตัวเองทำไม่หยุดว่างไม่อยู่เฉยๆค่ะ
โอเคค่ะ
การทำงานนะคะอย่างที่เคยบอกนะคะว่าเราไม่เคยทำงานคนเดียวนะคะเราทำงานเป็นทีมเสมอนะคะและเราก็ให้ความรักซึ่งกันและกันให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันเมื่อเราทำงานด้วยกันร่วมกันแล้วเราจะเกิดความผูกพันนะคะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
ในแวดวงของครูบาอาจารย์ที่สอน หนังสือสอนศิษย์นะคะอยากจะให้ครูรุ่นใหม่นะคะทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก นะคะเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลอะไรเยอะมากที่จะจูงเขาออกไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะก็อยากให้ครูเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแล้วก็ ดึงศิษย์เข้ามาให้ศิษย์เรา ได้จบ อย่างแบบเขามีความคิดว่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้อะค่ะให้เขาสอนให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ